อาหารเช้าโปรตีนสูง อร่อยง่ายๆ สบายท้องยาวๆ อาหารมื้อเช้าเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม เพราะการกินอาหารมื้อเช้าจะช่วยเติมเต็มท้องของเราที่ว่างมาตลอดทั้งคืน ทำให้ร่างกายได้รับพลังงาน พร้อมที่จะดำเนินกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะคนที่กำลังควบคุมอาหารเพื่อลดน้ำหนัก ก็ควรที่จะรับประทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ อุดมไปด้วยโปรตีน เพราะจะทำให้รู้สึกอิ่มท้องได้นาน ช่วยเร่งการเผาผลาญ และรู้สึกไม่หิวบ่อย ซึ่งวันนี้เราก็มีอาหารเช้าโปรตีนสูง ที่อร่อยอิ่มท้อง และได้ประโยชน์มาฝากกันครับ หนึ่ง แซนด์วิชโฮลวีตทูน่า เมนูนี้ทำกินเองได้ไม่ยาก เพียงแค่มีขนมปังโฮลวีตและทูน่ากระป๋องและผักสลัด โดยนำเอาขนมปังโฮลวีตมาแล้วก็ปาดด้วยทูน่า เติมผักอย่างเช่นมะเขือเทศ ผักสลัด แตงกวา เพิ่มความกลมกล่อมด้วยน้ำสลัด หรือมายองเนสกันสักเล็กน้อย เพียงแค่นี้ก็อิ่มอร่อย ได้โปรตีน และสารอาหารครบถ้วน อยู่ท้องกันได้ทั้งเช้า สอง โจ๊กหมูใส่ไข่ลวก เมนูนี้ถ้าไม่อยากทำเอง ก็สามารถหาซื้อได้ไม่ยาก เพราะเชื่อได้ว่าบ้านเรานั้นมีร้านโจ๊กอยู่ทั่วไปอย่างแน่นอน โดยแนะนำให้เลือกเป็นโจ๊กที่ใส่แค่หมูและไข่ลวกก็พอแล้ว ไม่แนะนำให้กินคู่กับปาท่องโก๋กันนะ เพราะเดี๋ยวจะได้แป้งและไขมันเกินมานั่นเอง สาม ผลไม้ธัญพืชและโยเกิร์ตไขมันต่ำ เป็นเมนูมื้อเช้าที่ทั้งทำได้ง่าย รวดเร็ว ได้โปรตีนสูง เพียงแค่นำเอาโยเกิร์ตแบบไขมันต่ำมาเทใส่ถ้วย จากนั้นก็หยิบเอาผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำ อย่างเช่น สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ แคนตาลูป จากนั้นนำเมล็ดธัญพืชอบแห้ง โดยผสมลงไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สี่ แกงจืดลูกชิ้นเต้าหู้หมูสับ เป็นเมนูที่ทำได้ไม่ยาก และอิ่มอร่อยอยู่ท้อง แถมยังได้โปรตีนแบบเน้นๆ จากเนื้อหมูและเต้าหู้ไข่ แถมยังได้วิตามินจากผักต่างๆที่ใส่ลงไป เรียกได้ว่าเป็นอาหารเช้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยประโยชน์ต่อร่างกาย และมีแคลอรี่ต่ำ ซึ่งถ้าหากอยากให้อยู่ท้องมากขึ้น ก็ให้กินคู่กับข้าวสวยสักจาน เพียงแค่นี้ก็อยู่ท้องไปถึงมื้อเที่ยงกันแล้วครับ ห้า สลัดอกไก่ ไข่ต้ม และสามถั่ว เมนูนี้เพียงแค่ใช้อกไก่ ผักสลัด และถั่วสามชนิดที่หาซื้อได้ไม่ยาก ก็คืออัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ และถั่วลิสง ส่วนอกไก่ก็อาจจะหาซื้อเป็นอกไก่สำเร็จรูปจากร้านสะดวกซื้อกันก็ได้ จากนั้นก็นำมารวมร่างกันในจาน ราดด้วยน้ำสลัดตามชอบ เสริมโปรตีนด้วยไข่ต้มกันสักลูก เพียงเท่านี้ก็ได้รับโปรตีนมื้อเช้าไปแบบเต็มๆแล้ว ดังนั้นการรับประทานอาหารเช้าที่มีโปรตีนสูง ก็จะทำให้เรารู้สึกอิ่มได้อย่างรวดเร็ว และยังอยู่ท้อง ช่วยเร่งการเผาผลาญ ทำให้ร่างกายมีพลังงานสำหรับใช้ในการดำรงชีวิต เหมาะอย่างยิ่งสำหรับใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักและควบคุมอาหาร ซึ่งในมื้อเช้านอกจากจะกินอาหารที่ให้โปรตีนสูงกันแล้ว ก็แนะนำให้เสริมโปรตีนด้วยนมรสจืดหรือน้ำเต้าหู้กันสักแก้ว รับรองว่าได้ประโยชน์จากโปรตีนกันแบบเต็มที่อย่างแน่นอนครับ